สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ จบไปแล้วครับพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบแปด ของอาร์เซน่อลนะ โดยนัดนี้นะครับอาร์เซน่อลชนะคริสตัลพาเลซไป สี่ประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับ แล้วก็ตารางคะแนนก็จะอยู่ในประมาณนี้นั่นเองนะครับนะ โดยอาร์เซน่อลแข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดนะครับยิง สี่สิบ ลูกนะครับไล่แมนซิตี้มาแล้วเหลือ สอง ลูกนะ ลูกได้เสียนะ โดยมีคะแนน หกสิบเก้า คะแนนทิ้งห่างแมนซิตี้ไป แปด คะแนนนะ ถ้าแมนซิตี้กลับมาชนะก็เหลือ ห้า แต้มนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าแมนซิตี้นั้นจะยิงได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต้องมาดูกันส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนะแข่งไปแล้วนะ ยี่สิบหก นัดนะแข่งน้อยกว่าเรานะครับนะก็ตามอยู่ประมาณ สิบเก้า แต้มเลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับแมนยูนะ ส่วนทีมที่ สี่ ห้า หก เนี่ยครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีโอกาสลุ้นไป บอลยุโรปทั้งนั้นเลยนะครับ ถึงระดับเชลซีก็มีสิทธิ์นะครับ ถ้าเขาโชว์ผลงานได้ดีและเก็บชัยชนะรวดจาก นี้อีก สิบเอ็ด นัดได้นี่ก็มีโอกาสเลยนะครับนะ ก็ถือว่าตอนนี้อาร์เซน่อลนะครับ ถือว่าพยายามไล่ยิงประตูนะ ไล่ยิงประตูให้ได้ ประตูบวกได้มากกว่าแมนซิตี้นะครับ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะได้การันตีการเป็นแชมป์หรือไม่ต้องมานับลูกได้เสียกันไม่ต้องอะไรนะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มอีก สิบ นัดที่เหลือของอาร์เซน่อลนั้น สามสิบ แต้มเนี่ย จะได้สักกี่แต้มนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ หกสิบเก้า นะ ถ้าได้อีกสัก ยี่สิบเอ็ด แต้มก็เป็น เก้าสิบ นะครับนะ แต่ถ้าเราได้อีกสัก ยี่สิบเอ็ด สามสิบ ก็หักไปอีกสักเจ็ดแต้มก็ยี่สิบสาม แต้มก็ เก้าสิบสอง ก็น่าเพียงพอนะ ในความคิดผมนะในฤดูกาลนี้นะ เพราะเดี๋ยวแมนซิตี้เนี่ยเดี๋ยวฟอร์มดีๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องมีสะดุดเชื่อผมได้นะการเจอเซาท์แฮมป์ตันนี่มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับสำหรับในมุมมองผมนะสำหรับแมนซิตี้นะ ก็ลองดูกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังคอมเมนต์เห็นกันยังไงสำหรับอาร์เซน่อลจะคว้าแชมป์ไหมนะครับนะลองมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ